เอาแล้ว อยู่ซื่อๆ บ่เป็นเนี่ย เจ็บขาครับพี่น้อง พ่อพันธุ์ผม โอ้ย เอาแบบใดละบาดนี้ อยู่ซื่อๆ ก็บ่เป็น เบิ่งเนี่ย ขา ออกคอก ปีนออกคอกครับพี่น้อง โอ้ย เสียดายเด้ เนี่ย เนี่ย ปีนขึ้นเลยนะครับ ออกเนี่ย ป่องน้อยๆ เนี่ย ขาติดบัดนี้ พวกน่ะ ตัวผมสิมาเห็นหมูอยู่ข้างนอกแล้ว ได้อุ้มเอาเข้าเนาะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ โอ้ย โอ้ย เจ็บบ่บัดนี้ อยู่ซื่อๆ ก็บ่เป็นบัดนี้ มันสิผสมพันธุ์ได้บ่ละบาดทีเนี่ย เดี๋ยวจะลองเอายาฉีดเบิ่งครับผม เดี๋ยวลองเอายาฉีดเบิ่งแล้ว รอสังเกตอาการมื้ออื่นว่าสิย่างได้บ่เนาะ โอ้ย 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 เสียดายเด้ กำลังสวยพอดี มีรถหมูมาหว่างหั้นครับ สงสัยถืกกลิ่นหมู ถืกกลิ่นขี้หมูบ่ บัดนี้มันเลยปีนหาเลยบัดนี้ ครับ ก็บ่ได้โทษเขาดอก มันมึนเนาะ ผมก็ ปกติผมจะตีขึ้นด้านข้างนะครับผมพี่น้อง ตีขึ้น เขาปีน เคยปีนฝั่งนี้เนาะ ผมบ่คิดว่าจะปีนได้เนาะ ฝั่งนี้เนาะพี่น้อง โอ้ เสียดายนะครับ บ่คิดบ่ฝัน เอ้า คันเซาก็สิตีไว้บ่ครับบัดนี้ มึนคัก เจ็บบัดนี้ เจ็บ เจ็บ เอ้ย เจ็บแล้วก็ย้านบัดนี้ เอ้า งึดหลาย อยู่ซื่อบ่เป็นเนาะ จ่มให้ก็เฮ็ดแงกโลด เอ้า โอ้ย หามึง นั่น บายก็บ่ได้ สิลองฉีดยาเบิ่งครับพี่น้อง มันสิใช้ได้อยู่บ่ สิเซาบ่ เนาะ